ตอนนี้นมัสการเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราจะลองตามไปดูว่าน้องๆกำลังทำอะไรอยู่ อ๋อ ช่วงพักเบรกทานอาหารเที่ยง โอ้ น้องน้ำขิง น้ำเหนือ น้องน้ำจื้อ นี่เป็นเด็กๆที่เคยมาเรียนดนตรีด้วยกัน เป็นวิธีการที่ทานแบบเรียบง่าย มีส้มตำ ขนมจีน แล้วก็น้ำโค้ก อร่อยไหมครับเด็กๆ นี่ก็เป็นบริเวณคริสตจักรของเรานะครับ เต็มไปด้วยต้นไม้ร่มรื่น น้องๆทุกคนก็น่ารักนะครับ
这次
เพราะว่า
我真的睡着了。
ถ้ามีโอกาสมีเวลาก็ชอบมาที่คริสตจักรของเราก็บางทีก็มาเล่นดนตรีบ้าง บางทีก็มาเตะฟุตบอล แล้วที่ฮิตที่สุดตอนนี้อะไรนะ สเก็ตบอร์ด สเก็ตบอร์ด โอเคครับ โอ้ น้องน้ำขิงดูท่าจะไม่ไหวละ นี่เราจะมาดูส้มตำจานละ 100 บาทครับ จานละ 100 บาท ไหนลองยกผัก ทำไมถึงจานละ 100 บาท
กุ้งครับ
อ๋อ เพราะมีกุ้งสดด้วย จานละ 100 บาท โอ้ย แก้วพิเศษเลยเนาะ แก้วโฟมพิเศษ